แจกพิกัดเที่ยวนครปฐม สอง วัน หนึ่ง คืน สัมผัสวิถีชุมชนสายน้ำกับเส้นสายลายศิลป์วาดรูปบนเรือล่องไปตามแม่น้ำท่าจีนและกินของอร่อยเที่ยวตลาดน้ำที่มีเสน่ห์ วันแรกฉันออกเดินทางด้วยรถไฟขบวน สี่สิบสาม ด่วนพิเศษจากกรุงเทพอภิวัตรปลายทางสุราษฎร์แต่จุดหมายของฉันก็คือสถานีศาลายา พอมาถึงศาลายาก็นั่งรถตู้ไปที่โรงเรียนธรรมชาติบ้านริมน้ำที่นี่ใกล้ชิดธรรมชาติมากแล้วเขาก็ยังมีกิจกรรมร่องเรือวาดรูปโดยคุณเป้สีน้ำด้วยนะ
ที่
และจากจุดนี้เราก็จะนั่งเรือเพื่อสัมผัสวิถีชุมชนริมแม่น้ำกันเริ่มต้นที่แรกก็นั่งเรือข้ามฝั่งไปที่ทารีคลินิกแพทย์ไทยจีนใครที่ชอบบำบัดด้วยแพทย์แผนจีนต้องชอบที่นี่แน่ๆบรรยากาศก็ดีมีคาเฟ่สุดร่มรื่นจากนั้นก็ล่องเรือกันยาวๆชมวิวกินของว่างนั่งมองบรรยากาศและวิถีชีวิตสองฝั่งริมแม่น้ำแม่น้ำท่าจีนเนี่ยบรรยากาศรอบด้านนะก็ยังมีความเงียบสงบมีความเป็นธรรมชาติอยู่มากเลยนะและกิจกรรมที่เป็นไฮไลท์ก็คือการได้ลองวาดรูปบนเรือนั่นเองจะชิลเกินไปแล้วใส่ความเป็นธรรมชาติอย่างเต็มที่โดยใช้บรรยากาศรอบๆนั่นแหละเป็นแบบในการวาดรูปเที่ยงแวะกินอาหารกันที่ร้านสีฟ้าในตลาดท่านาเป็นตลาดเก่าแก่กว่า
และ เริ่ม ที่ ต้อง จาก ชม นั่ง แม่ และ ได้ มือ
หนึ่งร้อยสี่สิบพอเห็นส้มโอก็ทำให้รู้ว่าเรานั่งเรือมาถึงนครชัยศรีแล้วถึงจุดหมายก็ขึ้นจากเรือแล้วนั่งรถตู้ไปต่อที่ชุมชนบ้านหัวอ่าวน้ำฝรั่งที่นี่อร่อยมากแล้วเขาก็ยังมีผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปจากฝรั่งอีกเพียบเลยทริปของวันแรกที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วงที่นี่มีพระยูไลหล่อด้วยเงินยวงองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยและเจ้าแม่กวนอิมปางเสวยสุขที่สวยงามมากสำหรับที่พักของทริปนี้ก็คือบ้านคลองสวนโฮมสเตย์ที่นี่เป็นที่พักอยู่ท่ามกลางธรรมชาติเลยนะแล้วก็ติดริมคลองด้วยหลังจากกินมื้อเช้าก็ออกเดินทางไปที่วัดบางหลวงไหว้พระสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่เป็นอีกวัดเก่าแก่ในอำเภอบางเลนของจังหวัดนครปฐมเลยมีพระพุทธรูปโบราณที่ได้ขึ้นกับกรมศิลปากรแล้วด้วยมาบางเลนก็ต้องไปเดินตลาดรอสอ
ปี น้ำ ปิด และ สำ หลัง มา
หนึ่งร้อยยี่สิบสอง บางหลวงเป็นตลาดโบราณเก่าแก่อายุเกินร้อยปีซึ่งจะได้เห็นบ้านเก่าเหล่าเต็งไม้บ้านดนตรีจีนที่มีเด็กๆน้องๆหนูๆเขามาบรรเลงเพลงจีนให้ฟังเดินชมบ้านตีเหล็กที่ยังมีเตาหลอมเหล็กโบราณเก็บไว้อีกหนึ่งร้านเก่าแก่คือร้านกาแฟโบราณรสชาติเข้มข้นเพราะเขาคั่วเมล็ดกาแฟเองนี่คือขนมชุนเปี๊ยะลักษณะคล้ายๆปอเปี๊ยะทอดหากินที่ไหนไม่ได้ต้องมาที่นี่เท่านั้นร้านต้นตำรับหมดเร็วด้วยจากตลาดบางหลวงก็ไปแวะชมสะพานแขวนแห่งใหม่ที่ตลาดบางเลนก็ไปต่อกันที่บ้านนกมาร์เก็ตเป็นตลาดที่มีมุมถ่ายรูปเพียบสไตล์
ซึ่ง เดิน อีก รถ และ หาก จาก แล้ว
community mall มีคาเฟ่ด้วยร้านค้าเยอะมีร้านกิจกรรมสำหรับเด็กๆมีโต๊ะไว้สำหรับให้นั่งกินอาหารหนึ่งพิกัดคือวัดลำพญานอกจากได้ไหว้พระทำบุญก็สามารถศึกษาเรื่องราวเก่าๆได้ที่พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านตลาดน้ำลำพญาแล้วเดินไปหาของอร่อยที่ตลาดน้ำของอร่อยอร่อยเพียบแล้วก็มีเรือให้เช่านั่งชมธรรมชาติด้วยท้ายก่อนกลับกรุงเทพพิกัดที่คนรักต้นไม้ดอกไม้และธรรมชาติต้องชอบที่นี่คือ
ร้าน อีก แล้ว ปิด ที่
Air Orchid Supermarket กล้วยไม้และเป็นแหล่งผลิตขายส่งออกกล้วยไม้ครบวงจรทริปสองวันหนึ่งคืนที่นครปฐมเผื่อใครคิดไม่ออกอยากหาสถานที่เที่ยวใกล้กรุงเทพก็
ขาย จบ
save คลิปนี้เก็บไว้หรือจะแชร์ให้เพื่อนดู